นี่ครับผมน่ากินมากๆครับจากร้านเจ๊ดาวซีฟู้ดริมเลนะครับสาขา 2 ที่เจ๊ดาวมาเปิดนะครับสะพานปลาหาดวอนสิ่งที่ผมให้ป้ายพีชการันตีไปนะครับกับเมนูนี้ครับผมกุ้งแม่น้ำเป็นข้าวกุ้งแกะแบบน่ากินมาก ดูที่แบบย้ายสาขามาทุกอย่างยังเหมือนเดิมไหมน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ ก็ทำเหมือนครั้งที่แล้วเลย
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ไม่ drop นะ
อร่อยเหมือนเดิมครั้งที่แล้วที่เราให้ไปความอร่อยยังคงเดิมแต่สิ่งหนึ่งที่ผมว่าต่างไปจากเดิมและรู้สึกดีกว่าเดิมด้วยคือความชิลครับคือตอนนี้เรานั่งอยู่ริมหาดลมทะเลเข้าแล้วเย็นมากนะครับแล้วก็ดูคลื่นไปแล้วกินอาหารอร่อยแบบนี้คือไม่ธรรมดาจริงสุดยอดมากนี่ข้าวขยำปูครับอันนี้ตัวดังของเขาเนี่ยลองชิมก่อนไหมว่าสดไหม หวานเจี๊ยบโอ้โห เป็นหย่อมด้วย อร่อยอร่อยพอกินคู่กันหมดมันอร่อยมากนะทั้งหอมแดงแล้วก็พริกขี้หนูซอยนะครับอันนี้เป็นยำสี่สหายของเขาจะมีหอยนางรมสดนะครับผมมีหอยแครงมีกุ้งแล้วก็มีแซลมอนครับ มันจะมีความเปรี้ยวแต่ยังมีความอมหวานแต่อมหวานแบบก็กินง่ายๆนะ ถึงราวดวงเดือนตอนเมนูแรกผมอยากกินตัวไข่
ดาวดวงเดือน
ราวดวงเดือนไง
ดาว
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 ก็ดาวไง
ดาว บอมแม่นลาว
คุณเล่นอันนี้เขาเรียกว่าดาวดวงเดือนอ่ะ
เถียงกูด้วย
เป็นเพราะของเขาสดไงมันเลยกินง่ายทุกอย่างเลยอร่อยคือวันนี้ครับผมมาร้านเจ๊ดาวซีฟู้ดนะครับข้างสะพานปลาหาดวอนนะครับเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 4 ทุ่ม 4 ทุ่มนี่คือนั่งไม่ได้แล้วเพราะปิดแล้ว 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มนะครับเปิดทุกวันเลยนะครับรสชาติยังอร่อยเหมือนเดิมบรรยากาศ feel ดีมากๆน่ามาครับฝากร้านเจ๊ดาวซีฟู้ดด้วยครับเจ๋ง